ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เราข้าพเจ้า
ได้เคยประมาท
ได้เคยประมาท
ปรามาส
ปรามาส
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
จากล่วงล่วงเกิน
จากล่วงล่วงเกิน
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
เบียดเบียนทำลายทำลาย
ต่อองค์คุณเบื้องสูง
ต่อองค์เบื้องสูง
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย
ผู้ทรงศีลทั้งหลาย
อริยเจ้าอริยสงฆ์
อริยเจ้าอริยสงฆ์
อริยบุคคล
อริยบุคคล
หรือสัญลักษณ์รูปเหมือน
และสัญลักษณ์รูปเหมือน
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
หรือต่อผู้หนึ่งผู้ใดก็ตาม
หรือต่อผู้หนึ่งผู้ใดก็ตาม
ต่อสรรพชีวิตใดๆก็ตาม
สรรพชีวิตใดๆก็ตาม
ได้เคยลงโทษลงทัณฑ์
ได้เคยลงโทษลงทัณฑ์
กักขังจองจำ
กักขังจองจำ
ทำให้ขาดอิสรภาพ
ทำให้ขาดอิสรภาพ
สร้างความหดหู่
สร้างความหดหู่
กดดัน
กดดัน
เศร้าหมอง
เศร้าหมอง
เครียดแค้น
เครียดแค้น
ชิงชัง
ชิงชัง
อาฆาตพยาบาท
อาฆาตพยาบาท
หรือได้เคยสร้างเรื่องสร้างราว
หรือเคยได้สร้างเรื่องสร้างราว
ให้แก่ผู้ใดก็ตาม
ให้แก่ผู้ใดก็ตาม
สรรพสัตว์ใดก็ตาม
สรรพสัตว์ใดก็ตาม
ได้เคยเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ได้เคยเป็นเหตุเป็นปัจจัย
ทำให้ผู้หนึ่งผู้ใด
ทำให้ผู้หนึ่งผู้ใด
ได้รับความเดือดร้อน
ได้รับความเดือดร้อน
ความทุกข์กายทุกข์ใจ
ความทุกข์กายทุกข์ใจ
มียากอยู่ลำบาก
มียากลำบาก
ไม่ว่าทางตรง
ทาง
หรือทางอ้อมก็ตาม
ทางอ้อมก็ตาม
ได้เคยเอารัดเอาเปรียบ
ได้เคยเอารัดเอาเปรียบ
เคยใช้เล่ห์เหลี่ยม
เคยใช้เล่ห์เหลี่ยม
เพื่อเอาชนะคัดค้าน
เพื่อเอาชนะ
การคดโกง
การคดโก
หรือช่วงชิงบางสิ่งบางอย่าง
ช่วงชิงบางสิ่งบางอย่าง
เพื่อให้ได้มา
เพื่อให้ได้มา
อย่างไม่สมมาภาควร
อย่างไม่สมมาภาควร
ได้เคยกระทำทรมาน
ได้เคยกระทำทรมาน
หรือเข่นฆ่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือเข่นฆ่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ให้ล้มหายตายจาก
ให้ล้มหายตายจาก
หรือเพื่อนำมาเป็นอาหารก็ตาม
เพื่อนำมาเป็นอาหารก็ตาม
เพื่อสนองความสะใจก็ตาม
เพื่อสนองความสะใจก็ตาม
ได้เคยกีดกันการเกิด
ได้เคยกีดกันการเกิด
ของบุคคลอื่น
ของบุคคล
ด้วยการทำแท้ง
ด้วยการทำแท้ง
มีส่วนร่วมก็ตาม
มีส่วนร่วมก็ตาม
ได้เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรม
ได้ผิดต่อคุณศีลคุณธรรม
ผิดต่อความดีงามทั้งหลาย
ต่อความดีงามทั้งหลาย
หรือได้เคยใช้เลขมนต์มนต์ด
และเคยได้ใช้เวทมนต์ดำ
ำไสยศาสตร์อวิชชา
ไสยศาสตร์วิชา
คาถาอาคม
คาถาอาคม
เข้าแทรกแซงครอบงำ
เข้าแทรกแซงครอบ
หรือเบียดเบียนผู้อื่น
หรือเบียดเบียนผู้อื่น
เพื่อสนองกิเลสตัณหาแห่งตน
เพื่อสนองกิเลสตัณหาแห่งตน
ไม่ว่าระลึกได้ก็ตาม
ไม่ว่าระลึกได้ก็ตาม
ระลึกไม่ได้ก็ตาม
ไม่ได้ก็ตาม
เจตนาก็ตาม
เจตนาก็ตาม
ไม่เจตนาก็ตาม
ไม่เจตนาก็ตาม
กล่าวมาแล้ว
ที่กล่าวมาแล้ว
ที่ยังไม่ได้กล่าวถึงก็ตาม
ที่ยังไม่กล่าวถึงก็ตาม
หรือด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการใดๆก็ตาม
หรือความรู้เท่าไม่ถึงใดก็ตาม
ด้วยกาย
ด้วยกาย
วาจา
วาจา
ใจ
ใจ
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมสำนึก
ขอน้อม
ในเหตุแห่งกรรมทั้งหลายทั้งปวง
ในเหตุแห่งกรรมทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
จงเป็นอโหสิกรรม
ร่วมกัน
ร่วมกัน
เพื่อความไม่ติดไม่ขัด
เพื่อความไม่ติดไม่ขัด
ไม่ข้องไม่คา
ไม่ข้องไม่คา
ไม่ให้ทุกข์ให้โทษ
ไม่ให้ทุกข์ให้โทษ
แก่กันและกัน
แก่กันและกัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อโหสิ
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 และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
กราบขอให้อโหสิกรรม
แก่ทุกผู้ทุกนาม
แก่ทุกผู้ทุกนาม
ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตทุกวิญญาณ
ที่ได้เคยประมาท
ที่ได้เคยประมาท
เบียดเบียน
เบียดเบียน
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
แก่ข้าพเจ้ามา
แก่ข้าพเจ้ามา
ในทุกๆกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนปัจจุบัน
ไม่ติดอกติดใจ
ไม่ติดอกติดใจ
ไม่คิดคืนทำคืน
ไม่คิดคืนทำคืน
ไม่อาฆาตพยาบาท
ไม่อาฆาตพยาบาท
จองเวรใดๆ
จองเวรใดๆ
ต่อไป
ต่อไป
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอสละประกาศถอน
ในคำบนบานศาลกล่าว
ในคำบนบานศาลกล่าว
คำวิงวอนร้องขอ
วิงวอนร้องขอ
คำอธิษฐาน
คำอธิษฐาน
ปฏิญาณใดๆที่ได้เคยให้ไว้
ปฏิญาณใด ที่เคยให้ไว้
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อเทพเทวาทั้งหลาย
ต่อเทพเทวดาทั้งหลาย
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำสาบาน
คำสาบาน
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
คำขู่อาฆาต
คำขู่อาฆาต
คำภาคทัน
คำภาคพัน
การให้สัญญา
การให้สัญญา
ตกปากรับคำแล้ว
ตกปากรับคำแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
หรือไม่ได้ทำก็ตาม
หรือไม่ได้ทำก็ตาม
ขอยกเลิกเพิกถอน
ขอยกเลิกเพิกถอน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
สิ่งใดที่ยังเป็นพันธนาการ
สิ่งใดที่ยังเป็นพันธนาการ
ในจิตในใจ
ในจิตในใจ
เป็นเงื่อนปมอยู่
ยังเป็นเงื่อนปมอยู่
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอให้สละประกาศถอน
ในฤทธิเดชอำนาจ
ในฤทธิเดชอำนาจ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
ไสยศาสตร์วิชา
ไสยศาสตร์
เลขกลมนต์ดำ
เลขกลมนต์ดำ
การผูกสะกด
การผูกสะกด
จิตญาณไว้
จิตญาณไว้
ในที่หนึ่งที่ใด
ในที่หนึ่งที่ใด
ภพชาติหนึ่งภพชาติใดก็ตาม
ภพชาติใดก็ตาม
ชาติใดก็ตาม
สถานที่ใดสถานที่หนึ่งก็ตาม
สถานที่ใด
ที่ใดที่หนึ่งก็ตาม
ขอถอดถอนออกทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอถอดถอนออกทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอสละประกาศถอน
ประกาศถอน
ในการหลงตั้งเอา
ในการหลงตั้งเอา
การปรารถนาเอา
การปรารถนาเอา
ในความหลงยึดหลงติด
ในการหลงยึดหลงติด
ในสรรพสิ่งทั้งหลาย
ในสรรพสิ่งทั้งหลาย
ในผู้คนทั้งหลาย
ในผู้คนทั้งหลาย
ในสิ่งสมมุติทั้งหลาย
ในสิ่งสมมติทั้งหลาย
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกเรื่องทุกราว
ทุกเรื่อง
ทุกราว
สิ่งใดที่ยังค้างคา
สิ่งใดที่ยังค้างคา
ในจิตในใจอยู่
ในจิตในใจอยู่
ขอถอดถอนออกทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอ ถอดถอนออกทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่ว่าในโมหะ
ไม่ว่าจะเป็นโลหะ
ตัณหา
ตัณหา
อุปทาน
อุปทาน
ในความโลภ
ในความโลภ
ความโกร ธ
และความโกรธ
ความหลง
และความหลง
อันเป็นเหตุ
อันเป็นเหตุ
ให้ต้องมาวนเวียนชดใช้กรรม
ให้ต้องมาวนเวียนใช้กรรม
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้น
ขอส่งคืนสู่สุญญตา
ขอส่งคืนสู่สุญญตา
แห่งความไม่ยึดติดในตัวมันเอง
ในความไม่ยึดติดในตัวมันเอง
และขอชดเชยชดใช้
และขอชดเชยชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
หนี้บุญคุณทั้งหลาย
หนี้บุญคุณทั้งหลาย
หนี้ประเทศชาติบ้านเมือง
หนี้ประเทศชาติบ้านเมือง
หนี้ต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย
หนี้ต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย
ด้วยอธิวาสนาบารมี
ด้วยอธิวาสนาบารมี
ที่ข้าพเจ้าได้เคยมีมาแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้เคยมีมาแล้ว
ในทุกภพทุกชาติ
ในภพทุกชาติ
ทุกการทุกกับ
ทุกการทุกกับ
ทุกพันดร
ทุกพันดร
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
ถึงปัจจุบัน
ปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไปในอนาคต
และที่จะมีต่อไปในอนาคต
ในทุกการให้ทุกการเสียสละ
ทุกการให้ทุกการเสียสละ
และทุกการเกื้อกูล
และทุกการเกื้อกูล
แก่โลกธาตุสังสารวัฏ
แก่โลกธาตุสังสารวัฏ
การมีส่วน
การมีส่วน
ในการโปรดสรรพสัตว์
การโปรดสรรพสัตว์
ให้จบตาม
ให้จบตาม
ดับตาม
ดับตาม
วางตาม
วางตาม
ว่างตาม
ว่างตาม
นิโรธนิพพานตาม
นิโรธนิพพานตาม
ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
มีส่วนโดยทั่วกัน
มีส่วนโดยทั่วกัน
นับแต่การบัดนี้
นับแต่การบัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเถิด
เป็นต้นไปด้วยเถิด
โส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 
โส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 ซี่โสซี่โสซี่ชวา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 
สวะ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 
เราของอเมซอนมาใส่เลย โสแล้วก็หมดเลยหมดหมดกรรมหมดเวรแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ก็กลับบ้านกลับช่องแล้ว
ที่ที่ใครยืมตังค์ไว้
หมดกรรมแล้ว มันมีเวรมีกรรมแล้วมาเจอกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดู
ยืมตังค์ไว้
ความสัมพันธ์ ที่จริงจะมาถอดรหัสความสัมพันธ์เนี่ยเมื่อกี้บอกให้คุณพจน์ ร้องเพลงมาเสร็จแล้วก็เพลงเพลง แล้วเพลงพระผู้ให้ต่อไปเนี่ยถ้าจะขึ้นเนี่ยต้องมีชีวิตเสร็จสัมพันธ์เป็น เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ เสียงเพลง จากใจ ชวนไผ่ชวนพืชพนา เดี๋ยว ไม่ได้มันไลฟ์สดร้องดังไม่ได้เดี๋ยวเขาได้ยินหมด
ไม่ทันแล้วอาจารย์ออก
วันนี้เสื้อเหลืองเลยเดี๋ยวถ่ายไม่ได้เขาบอกว่าไม่ให้ร้องเพราะจำไม่ได้เนื้อ
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ กลับมา ตอนนี้เรายังเหลือวันนี้เวอร์ชั่นอยู่ประมาณ สามสี่ หัวข้อ หนึ่งก็คือ